ปืนจุดแก๊สนะครับ ก็คือจุดเตาแก๊ส หรือว่าจะเป็นการจุดเพื่อทำงานคราฟต์นะครับ อย่างเช่นงานตีเหล็กงาน เชื่อมเหล็กเผาไฟอะไรแบบนี้นะครับ <coughs> อุปกรณ์สองตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อเองนะ เป็นของผู้ชมเขา สั่งซื้อมาแล้วเขาก็อยากจะให้แนะนำนะครับ ว่ามันเป็นอะไรยังไงนะขอบคุณคุณแอชมากๆเลยนะครับ เจ็ดสิบกว่าบาทเองนะครับ ตัวปืนนะ แต่ตัวเนี้ยผมก็ไม่ทราบราคาเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาแกะแพ็คกันดูข้างในแล้วกันนะครับ ตัวอุปกรณ์จะมาในแพ็คพลาสติกนะครับ จะบอกเป็นยี่ห้อคือ KOVET นะครับ Gas Lighter ปืนจุดแก๊สนั่นเองเนาะ ไม่ต้องใช้แบต ไม่ต้องเติมไอตัวหิน spark แล้วก็ไม่มีฟิวส์อะไรทั้งนั้นนะครับ เป็น เค วี สองศูนย์หนึ่งห้า เป็นปืนจุดแก๊สสีส้มแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะโอเค เราลองมาดูข้างในกัน แพ็กเกจเขาก็จะเป็นมีลวดเย็บกระดาษเย็บมานะครับ ซึ่ง แกะออกด้านเดียวพอนะครับ แบบนี้ เป็น ที่จุดแก๊สนะครับ อย่ามองเป็นอาวุธเนาะ ก็เป็น หัวโลหะ แล้วก็มี spark อยู่ตรงปลายตรงนี้นะครับ ตัวของด้ามก็เป็นวัสดุ สีส้มเป็นพลาสติกนะครับ เบาๆหน่อย มีสกรูขันมาแล้วมีไกคอยกดนะครับ ด้ามก็จะโค้งนิดนึง แล้วก็จะมีรูสำหรับ ห้อยเชือกกันหล่นอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้งานก็เพียงแต่ วางมือวางนิ้วลงไปแล้วกด นะครับ ตัวตรงนี้มันจะโยกโยกนิดนึง นะครับ ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับ ส่วนการ spark ก็ แบบนี้นะครับ แค่นั้นเลยนะ ไม่มีรูใส่แก๊สอะไรเลย นะครับอ่ะเราลองมาดับไฟดู ผมอยากรู้เหมือนกันว่าถ้า spark ตรงหัวมันจะมีอะไรติดมาไหม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ โอเค เรามาดูกันที่อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับผม ไปพร้อมๆกันเลย อันนี้เป็น ที่ spark ให้เกิดประกายไฟแล้วกัน แล้วก็ถ้าเกิดเรามีตัวแก๊สเป่าเนี่ย เราก็สามารถจะใช้เจ้าตัวนี้ ในการทำให้เกิดประกายไฟได้ การออกแบบของเขาคือจะเป็นขดลวด สแตนเลสหรือเหล็กไม่รู้นะ ขดกันมาแบบนี้ แล้วก็จะมีส่วนเว้าตรงนี้ทำให้เวลาเราบีบเนี่ย ถ้าบีบตรงนี้มันจะบีบยากเนาะ เพราะว่ามันเล็กนะ พื้นที่ใช้นิ้วกดมันน้อย อีกอย่างหนึ่งคือก้านของขากดเนี่ยมันอาจจะพลิกนะเวลาบีบมันจะพลิกแบบเนี้ยเขาก็เลยออกแบบมาตรงนี้ให้มันมีความกว้างแล้วก็มีระยะเว้านะครับทำให้เวลาจับบีบแล้วมันบีบง่าย ส่วนตรงนี้จะเป็นถ้วยนะครับ ก็ของ KOVET เหมือนกัน เป็นถ้วยโลหะโครมมาเงาๆ แล้วก็ด้านในเนี่ยมันจะมีแกนสากๆอยู่ข้างในนะครับ เหมือนไฟแช็กอะเป็นโลหะที่เขาบากให้เป็นร่อง แล้วบริเวณหัวตรงนี้มันจะมีตัวปรับนะครับ คือถ้าเราอยากจะให้ตัว spark มันลงไปก็หมุนนะครับ แต่จะขึ้นมาก็หมุนถอยหลังกลับมาหรือหมุนลงไปนะครับ การทำงานคือเวลาเราบีบ มันจะมีประกายไฟขึ้น เห็นไหมครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ ผมจะลองดับไฟแล้วลอง spark ให้ดู มันต้องบีบเร็วประมาณนึงนะครับ เนี่ย เวลาเรา spark มีประกายไฟขึ้นมาแล้วเรามีแก๊สนะมันก็ปุ๊บติดเลย ซึ่งเราจะเห็นอุปกรณ์แบบนี้นะครับสำหรับช่างตีมีดหรือว่าที่เขาใช้จุดแก๊สนะครับเขาก็เอาถ้วยเนี่ยมาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เอาแก๊สปืนแก๊สมาจ่ออยู่ แล้วก็พอเขา spark ปุ๊บเขากดแก๊สปุ๊บมันก็ติดที่หัวเผานะครับ เนี่ยมันก็จะ spark ไปได้เรื่อยๆจนกว่าไอตัว เหมือนตัวเกิดประกายไฟอ่ะมันจะเป็น ferrocerium หรือเป็นอะไรมันเป็นแท่งดำๆตรงหัวเนี่ยจะหมดก็เปลี่ยนก็ขันแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่นะครับแค่นั้นเลยเนี่ยง้างออกมาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ขันก็เหมือนคล้ายๆ flint ของไออะไรอะไฟแช็กนะครับแล้วก็หมุนเปลี่ยนไอหัวเนี้ยแค่นี้เลยนะครับ spark ได้โหเยอะมากแหละท่าทาง แล้วตัวตรงนี้ก็จะเป็นสักๆนะครับ ก็เอาไว้เสียดสีให้เกิดประกายไฟเนี่ยพอก็ปุ่มนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเนี่ยสมมุติว่ามีแก๊สก็ปุ๊บไปประมาณนี้แหละนะครับ เศษไอ้นี้หล่นลงมาเต็มเลยนะครับ เศษ spark ทำนองนี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากมายซับซ้อน เป็นตัวก่อประกายไฟ ตัวนี้เป็นปืนจุดแก๊สซึ่งไม่มีแก๊สนะครับ ประมาณนี้แหละ ย้อนหลังรีวิวดูใน playlist Urban Gear แล้วกัน บ๊ายบายนะครับ HEBI RAIDEN out.